ที่ว่าข้ามแม่น้ำ
อ๋อ ท้องฟ้ากำลัง
ว่าถ่ายตอน
พัดสะดงเนาะพี่น้องเนาะกำลังค่อยค่ำลงแลงเนาะ
ยามเย็นครับพี่น้องครับพระอาทิตย์กำลังจะตกดิน เป็นภาพที่ว่า เฮ็ดให้เราได้รู้สึกถึงความอบอุ่นเลยนะ
สวยงาม สวยงามตระการตาเนาะพี่น้อง
บรรยากาศรอบๆนี่ครับ แล้วก็ถ่ายมุมสูงที่ว่าดักลงมาด้านล่าง เราเห็นรถไฟวิ่งผ่าน รถยนต์ โอ้โห ดูครับพี่น้องครับ งามหลายนะ บ่าวพิมพ์แบบ
งามแฮง
เห็นแบบนี้แล้วรู้สึกแบบ ตื่นมากๆครับพี่น้องครับ
สบายดี กราบทักทายสบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทางฝั่งลาวและทางฝั่งไทย ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องสองสาวลาวเซโน <laughs> นี่ก็เสียงแม่สาวบุภาเนาะพี่น้อง มื้อนี้เนาะ สาวบุภาก็จะมาเฮ็ดคลิปรีแอคชั่นอีกเช่นเก่าเช่นเคยเนาะพี่น้อง ก็คือสาวบุภา เอาช่องของบ่าวพิมพ์เนาะมารีแอคชั่น กะเนื่องจากว่ากะสาวบุภาอยากเรียนรู้ประสบการณ์การ เว้าจานำเพิ่นพร้อมเนาะ แล้วก็มี PFC คอมเมนต์เข้ามาว่า บ่าวพิมพ์เพิ่นบรรยายได้ดีเนาะพี่น้อง ก็เลยอยากนำช่องของบ่าวพิมพ์มารีแอคชั่นอีกเนาะ ถ้าบ่าวพิมพ์มาเห็นคลิปนี้ สาวบุภาขออนุญาตเด้อ ขออนุญาตนำเอาคลิปของบ่าว พิมพ์มารีแอคชั่นเนาะ คลิปนี้ก็เป็นการคลิปการท่องเที่ยวเมืองไทยเนาะพี่น้อง เป็นการท่องเที่ยวตัวเมืองบางกอกของประเทศไทย บอกได้คำเดียวเลยว่าอลังการมากพี่น้อง เพราะว่าก็เป็นอีกคลิปหนึ่งที่สาวบุภาประทับใจมากๆเนาะ แล้วก็ ชอบมากๆเลย แต่ก่อนจะไปรับชมคลิปก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อบ่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากสองสาวลาว ต่อไปสาวบุภาจะพาพ่อแม่พี่น้องไปรับชมคลิปผ่านการรีแอคชั่นพร้อมๆกันเลยเนาะ ไปกันเลย
กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องของคุณพิมพ์บ่าวเมืองเหนือจากหลวงพระบางเด้อพี่น้อง อยู่กับบรรยากาศเย็นๆหนาวๆ ลมแรงๆ บอกเลยว่าขนหนาวแตกเผือบๆครับพี่น้องครับ ขนลุกนั่นแหละ <laughs> มาแล้วครับทุกคนกับการรีแอคชั่นคลิปเมืองไทยของบ่าวพิมพ์ มาตามเก่าตามเคย มาตามนัดครับพี่น้องครับ ทุกวันต้องมีคลิปมาให้ทุกคนได้ดูนะ กับภาพสวยๆ มุมงามๆ ซึ่งว่าเอกลักษณ์ของช่องบ่าวพิมพ์ก็คือการรีแอคชั่นภาพมุมสูงนะทุกคน อยากให้ทุกคนได้เข้าใจในนั้นเด้อ แล้วก็ขอบคุณทุกคนหลายๆที่ว่าเข้ามา รับชมคลิปของบ่าวพิมพ์เด้อ แล้วก็กดไลค์ แชร์ Subscribe แล้วก็ ฝากคอมเมนต์บ่าวพิมพ์เด้อว่าอยากให้บ่าวพิมพ์ทำคลิป แบบใดเกี่ยวกับเมืองไทย สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ หรือว่าผู้ใดมีคลิปดีๆเด็ดๆก็สามารถส่งลิงก์ ก๊อปลิงก์ให้ คอมเมนต์ให้บ่าวพิมพ์ได้เด้อพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวพิมพ์จะไปหามารีแอคชั่นให้ทุกคนได้ดูนะ ซึ่งว่าบ่าวพิมพ์ก็ต้องขอบคุณจริงๆที่ว่ามีหลายๆคน ให้ความสนใจ แล้วก็หาคลิปดีๆ มาให้บ่าวพิมพ์ได้รีแอคชั่นนะทุกคน และบางคนก็ใจดีถึงขั้นว่าแอดไลน์มาหาบ่าวพิมพ์แล้วส่งลิงก์คลิป ต่างๆ มาให้บ่าวพิมพ์ แต่บ่าวพิมพ์ก็พยายามจะ ทำให้ได้ทุกคลิปนะทุกคนนะ แต่ว่าตอนนี้บ่าวพิมพ์ต้องขอซอกคลิปดีๆ ก่อนครับทุกคนครับ ก่อนจะไปเบิ่งคลิปก็ฝากทุกคน ดูโฆษณาให้บ่าวพิมพ์เด้อพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจในการรีแอคชั่นคลิปต่อไปครับแต่ว่าคลิปมื้อนี้ก็บ่าวพิมพ์จะพาทุกคนไปดูภาพสวยๆมุมสวยๆอยู่ที่กรุงเทพมหานครนั่นคือภาพมุมสูง
อ้ายเพิ่นเว้าดีขนาดนั้นพี่น้องเนาะเพราะว่า
อยู่ที่ Bangkok หรือว่า
คักสำคัญมักการเว้าจาของอ้ายเพิ่นเนาะ
Bangkok City กรุงเทพมหานครครับพี่น้องครับเป็นภาพ มุมกลางคืน ที่ว่าเคย ให้ทุกคนได้ดูเป็นคลิปแรก ภาพตอนกลางคืนนะเป็นคลิปแรกที่บ่าวพิมพ์ทำให้ทุกคนดู ซึ่งว่าคลิปนั้นก็ได้ประมาณ120,000วิวต้องขอบคุณหลายๆเด้อเดี๋ยวคลิปนี้บ่าวพิมพ์จะพาทุกคนกลับไปอีกครั้งแต่ว่าจะเป็นภาพตอนยามเย็นจนไปถึงตอน ค่ำมืดเลยตอนมืดเลยแหละทุกคนนะโอเคซึ่งว่าจะงดงามส่ำใดเดี๋ยวเราไปเบิ่งพร้อมๆกันเด้อพี่น้อง นี่ครับ เปิดคลิปมานี่ก็
ว้าวอลังการเลยนะพี่น้องเนาะ
เป็นวงเวียนใหญ่
สวยงามอีหลีเนาะพี่น้อง
วงเวียนใหญ่ ในกรุงเทพมหานคร in Bangkok ว้าว
ยอดเลย
วงเวียนใหญ่จริงๆนะพี่น้องนะซึ่งว่าด้านในของวงเวียนก็จะ
ว้า
ปลูกโดยตกแต่งโดยดอกไม้
มีต้นไม้ใบหญ้าเนาะพี่น้องเนาะ
เป็นวงเวียนที่ว่าบ่าวพิมพ์ได้เห็นโอ้บอกเลยว่าใหญ่มากๆครับพี่น้องครับ
อ๋อเพิ่นจัดสรรได้สวยงามขนาดเลย
แต่ว่าด้านข้างของวงเวียนนี้จะบ่ค่อยมีตึกสูงนะพี่น้องนะ ส่วนหลายก็จะเป็นบ้าน บ้าน2-3ชั้นแล้วก็มีตึกสูงนิดหน่อยประมาณ10ชั้นนี่แหละที่บ่าวพิมพ์เห็นอยู่ในคลิปนะ แต่ว่ามุมออกไกลกันนั้นก็อาจจะมีนี่ครับแล้วก็เป็นมุมที่ว่าถ่ายมุมสูงเป็นมุมถ่ายดักตรงลงมาครับพี่น้องครับจะให้เราเห็น
ยอดเลยพี่น้อง สวยหรูดูแพงมากเลยพี่น้อง
ขนาดของรถ ที่ว่าวิ่งอยู่ในวงเวียนแห่งนี้ก็เล็กนิดเดียว
อลังการแฮงอีหลีเนาะ
<laughs> ดูครับทุกคนโอ้งามหลายนะ เป็นภาพที่ว่างามหลายครับพี่น้องครับบ่ฮู้ว่าทุกคนเคยเห็นหรือบ่นะกับภาพแบบนี้นี่
ใจฟูเลยเนาะเห็นสิ่งนี้ใจฟูเลย
แล้วก็จะมีมุมไกลๆให้เราได้ชมกันครับ อยู่เทิงวงเวียนถือว่าเป็นวงเวียนใหญ่จริงๆนะสมชื่อจริงๆครับดูจากคนวิ่งออกกำลังกายอยู่ที่วงเวียนเล็กนิดเดียว
มีรูปม้าบ่เนาะพี่น้องเนาะ
ถือว่าเป็นวงเวียนที่ว่าตกแต่งได้สวยงามมากครับพี่น้องครับการปลูกดอกไม้ประดับประดาดอกไม้นี่แล้วก็เป็นมุมที่ว่าบินถอยออกมาพี่น้องถอยออกมาให้เราได้เห็นภาพรวมๆของวงเวียนใหญ่แห่งนี้ครับ
อืม
โอ้โฮงามหลายนะพี่น้องนะ นะครับ ถ่ายได้แบบสุดยอดจริงๆนะ คนที่ว่าถ่ายภาพ มุมสูงได้ขนาดนี้ ขับรถติดเยอะมากนะ เป็นวงเวียนที่ว่าขนาดใหญ่ โอ้โฮเป็นวงเวียนที่ว่าวงกลมแบบกลมจริงๆเลยครับพี่น้องครับแบบทำได้สวยงามมากนะ
รถก็หลายเนาะพี่น้องเนาะ ประเทศไทยเฮ็ดให้สาวบุปผาอึ้งตลอดเลย <laughs>
นี่แล้วก็ตัดภาพมาที่ อันนี้เขาเรียกว่า
โอ้ พี่น้อง
อะไรครับพิมพ์ก็จำบ่ได้แล้วนะเป็นสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาใช่ไหม
สะพานอันนี้งาม งามแฮงเนาะ
ที่ว่ามีสะพานหลายๆสายที่ว่าคดเคี้ยวหลายๆชั้นซ้อนกันครับนี่ครับแล้วก็เป็นภาพตอนยามเย็นอยู่ในกรุงเทพที่ว่ามีตึกหลายๆครับพี่น้องครับเป็นแสงสีทองแสงพระอาทิตย์สีทองสาดส่องใส่กับกระจกของตึกบอกเลยว่าได้บรรยากาศที่แบบอบอุ่นมากๆนะ
สวยงามพี่น้อง ตึกหลายเลยเนาะพี่น้องเนาะอยู่ประเทศไทยเนาะ
นี่ครับโอ้โฮงามหลายเด้อพี่น้องนี่ครับแล้วก็มาที่สะพานแห่งนี้ในคลิปบอกว่าเป็นสะพานตากสินใช่ไหมเป็นสะพานตากสินที่ว่าข้ามแม่น้ำ
อ๋อ ท้องฟ้ากำลัง
ว่าถ่ายตอน
หัดสะดงเนาะพี่น้องเนาะกำลังค่อยค่ำลงแลงเนาะ
ยามเย็นครับพี่น้องครับพระอาทิตย์กำลังจะตกดินเป็นภาพที่ว่าเฮ็ดให้เราได้รู้สึกถึงความอบอุ่นเลยนะ
สวยงาม สวยงามตระการตาเนาะพี่น้อง
บรรยากาศรอบๆนี่ครับแล้วก็ถ่ายมุมสูงที่ว่าดักลงมาด้านล่างเราเห็นรถไฟวิ่งผ่านรถยนต์
เออ มีรถไฟพร้อมเนาะเส้นแบบว่า
สวนทางกันแบบ งามหลายครับพี่น้องครับ
แปะกันเนาะพี่น้องเนาะ
จะ
ข้างๆกัน
วัดตักวัด <laughs> โดนไล่พี่น้องสะพานตากสินนี่คือข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาใช่ไหมพี่น้องซึ่งว่ารถไฟฟ้าที่ว่าวิ่งผ่านก็ยาวมากนะพี่น้อง
คักอยู่เด้อรถไฟฟ้าเนาะพี่น้องมันยาว
ข้ามสะพานที่ว่ามีรางรถไฟอยู่กึ่งกลางโอ้
อ๋อ ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาเนาะพี่น้องเนาะ
ด้านข้างของสะพานที่ว่าอยู่อีกตึมฝั่งหนึ่งก็จะเป็น
หนทางข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาแม่นบ่พี่น้อง
มีต้นไม้เยอะมากครับสะพานตากสิน
รถเมล์ก็มีสายขึ้นกับสายลงเนาะ
โอ้รถติดเยอะครับพี่น้องครับ
รถหลายแรงเลยพี่น้อง
มุมสูงนี่ดูแล้วสวยงามมากนะเดี๋ยวอาทิตย์ไปเลยกลับมานี่สิเนี่ย้
สุดยอดเลย โอ คักอีหลีพี่น้อง ตอนกำลังค่อยค่ำลงแลงเนาะ
นี่แล้วก็ตัดมาตอนเริ่มพระอาทิตย์ตกดินครับพี่น้องครับโอ้โฮ
สวยหรูดูแพงมากเลยพี่น้อง
แบบดูแล้วแบบเหมือนกับแบบภาพในจินตนาการเลยนะพี่น้องนะแบบมันงามเวลา
ว้าว ว้าวว้าวว้าว
ตัวเมืองกรุงเทพหรือว่า Bangkok City ที่ว่าเปิดไฟขึ้นมาอยู่ตึกอยู่ตามถนนแล้วก็มีรถแสงไฟจากไฟตารถที่ว่าวิ่งผ่านไปผ่านมานี่บอกเลยว่า
ถนนสวย ถนนอันนี้สาวบุปผาก็มักมากเลยเนาะมัก สายสะพานที่เป็นสีทองอะพี่น้องมันงาม
เป็นภาพที่ว่างามจริงๆครับพี่น้องครับนี่แล้วก็สะพานที่ว่าบ่าวพิมพ์มาเห็นตอน
งามดีพี่น้อง
เมื่อสักครู่นี้นะตอนเย็นมาตอนกลางคืนจะมีอารมณ์เป็นแบบหนึ่งโอ้โฮดูครับพี่น้องครับงามหลายนะบ่าวพิมพ์แบบ
งามแรงพี่น้อง
เห็นแบบนี้แล้วรู้สึกแบบตื่นมากๆครับพี่น้องครับนี่แล้วก็สะพานเมื่อกี้ใช่ไหมสะพานตากสินที่ว่าข้ามแม่น้ำเพราะว่าบ่าวพิมพ์จะให้คนดูเปรียบเทียบกันระหว่างตอนเย็นกับตอนกลางคืนตอนพระอาทิตย์ตกดินจะแตกต่างกันส่ำใดนี่ครับแต่ว่าภาพนี้ก็จะเป็นภาพ speed นะเพราะว่าภาพ speed จะให้เราได้เห็นการเคลื่อนไหวอย่างหลายๆอย่างที่ว่างดงามที่ว่าเป็นเส้นเป็นสายไฟ
ใครโทรมาเนาะบัดนี้
เป็นเส้นไฟที่ว่างดงามครับดูครับดูเส้นไฟที่ว่ารถวิ่งนะ
ได้ยินบ่พี่น้อง สຽงโทรศัพท์ มีคนโทรมาเนาะ
งามมากครับพี่น้องครับ
โทรศัพท์พี่หมาน
สุดยอดจริงๆ นะ ที่ว่าถ่ายทุกอย่างได้ละเอียดมากๆ
ขออนุญาตเด้อพี่น้อง
ที่ว่า
กะมักจะมีเสียงรบกวนเนาะ ช่องสาวบุปผา คนอยู่เฮือนคนหลายพี่น้อง
กรุงเทพแบงคอกถือว่าเป็นเมืองที่ว่าใหญ่มากๆ ครับ ดูจากภาพมุมสูงที่ว่าถ่ายเนี่ยนะ ให้เราเห็นแบบเส้นสุดสายตาเลย คือเป็นภาพที่ว่าบอกเลยว่าทุกตึก ทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในคลิป อยู่ในวิดีโอแห่งนี้ก็บอกเลยว่าสวยงามหลาย โอ้ นี่ก็เป็นภาพเริ่มซาเข้าให้เราได้เห็นความงดงาม นี่
โอ้
ดูนะ
พี่น้อง อลังการมากมายเลยเนาะ
โอ้ งามมากครับ ตอนกลางคืนกับตอนกลางเว็นนี่บอกเลยว่าความแตกต่างกันนี่คนละระดับเลยนะพี่น้องนะ เพราะว่าตอนกลางคืนจะเปิดไฟอยู่ในตึก อยู่เทิงตึก แล้วก็มีแสงไฟจากรถวิ่งไปมา มีไฟอยู่ถนนนะ ตึกมหานครเลยที่ว่ามีไฟสูงๆ นะทุกคนนะ สวยงามมากครับ นี่ก็จะเป็นสะพานตากสินใช่ไหม โอ้โห ดูครับพี่น้องครับ ม้อยบ่พิมพ์ว่าหลงรักเมืองไทยว่าจั่งใดนะทุกคนนะ อยากคนได้ดูคลิปนี้แหละครับ คือคำตอบครับ บอกเลยว่างามหลายครับ ว้าว สุดยอดจริงๆ ครับพี่น้องครับ โอ้โห อารมณ์ภาพ อารมณ์วิดีโอที่ว่าถ่ายออกมานี่ เฮ็ดให้เราแบบอยากหยุดเวลา แล้วก็นั่งเบิ่ง นั่งดูแต่ละจุดแต่ละมุมของภาพของวิดีโอที่ว่าคนถ่ายถ่ายทอดออกมาได้ดีหลายครับพี่น้องครับ ดูนะ จะเป็นไฟไปจนสุดหูตาเลยครับพี่น้องครับ บ่ได้แล้ว โอเคครับทุกคนครับ ซึ่งว่าก็จบไปแล้วเด้อกับคลิปงามๆ ภาพงามๆ อยู่ที่เมืองไทยนะพี่น้องนะ
กะได้จบไปแล้วนะพี่น้อง การรับชมคลิปตัวเมืองบางกอกเนาะ ในเวลากลางคืน ในเวลาค่อยค่ำลงแลงนะพี่น้อง บอกได้คำเดียวเลยว่าอลังการสุดๆ เนาะพี่น้อง แบบว่าคักแฮงเนาะ แสงแดดที่กระทบกับตึก ทางฝั่งไทยเพิ่นมีตึกหลายเนาะ แล้วก็มันมากระทบกันกับแสงหั้นนะพี่น้อง ก็เฮ็ดให้แบบภาพออกมาสวยงามมากๆ เลยเนาะ สาวบุปผาเห็นแล้วก็ถูกใจติดใจเลยนะพี่น้อง ก็แบบว่าสวยงามแฮงเลยเนาะ มาวันนี้สาวบุปผาจะได้ขอตัวลาไปก่อน แต่ก่อนสิจบคลิปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และสาวบุปผาขอขอบคุณ PFC หลายๆ เด้อที่เข้ามาสนับสนุนช่องสองสาวลาวเนาะ เข้ามาติดตามรับชมโดยบ่ข้ามโฆษณาของสาวลาว มื้อนี้สาวบุปผาสิได้ขอตัวลาไปก่อน มื้อหน้าพ้อกันใหม่ สบายดี บ๊ายบาย